เป็นบูธจำหน่ายขายสินค้าของ แต่ละชุมชนนะครับ สวยงามทีเดียว เป็นบูธของ เอ่อโอ้ย ตลาด ของดีเมืองสุรินทร์เป็นบูธสำหรับจำหน่ายขายสินค้า นี่มีเห็ดท้องถิ่นสวัสดีครับมีเห็ดจำหน่ายเนาะเป็นพื้นอ่าของชุมชนเนาะครับเนาะจากไหนครับเนี่ย
คนโคกค่ะโคกหนองนาขี้เหล็ก
คนครบโอ้สุดยอดเลย มีผลิตภัณฑ์ของ หมู่อันนี้ต้นอะไรครับเนี่ยต้นอะไรครับ
อันนี้ต้นเนยถั่ว
อ๋อเนยถั่ว
ค่ะ
ท่านผู้ชมก็สามารถมาจับจ่ายมาเที่ยวชมการแสดงสินค้าเนาะ
ปลาดุกนาอบแห้งเนี่ยค่ะ
อ๋อปลาดุกนาอบแห้ง
ค่ะ
อย่างนี้เอ่อเขา
อันนี้ถุงละร้อยค่ะ
ถุง ก็ไม่แพงเนาะเพราะว่าเป็น
ค่ะอันนี้ถุงละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาท โอ้ยสวยงามแล้วก็
มีครบค่ะข้าวคั่วพริกป่นมีค่ะ
ครับมีทุกสิ่งทุกอย่างเนาะประจำครัวเรือนท่านผู้ชมมาชมงานทั้งวันก็แวะมาบริการอุดหนุนได้เนาะครับเนาะ
ครับขณะนี้ถ้วยรางวัลพระราชทาน
ขอบคุณมากครับโอเคเดินชมหน่อย
ทั้งสามถ้วยพระราชทานได้ประดิษฐานณเวทีกลาง
เป็น <coughs> อันนี้ก็คือปลาร้าเนาะ
การประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานจังหวัด
ปลาร้าบองค่ะ
อ๋อปลาร้าบอง
สุรินทร์ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช
อืม
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
เกลือต้ม
ณ บริเวณ
อันนี้
เป็นเกลือต้ม
ลำน้ำมูล สวนเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระบรมราชินีนาถสิบสองสิงหาคม
อ๋อ ก็ไม่แพงเนาะยี่สิบบาทสามสิบห้าบาท
ค่ะ
ราคาไม่แพงเลย
พุทธศักราชสองพันห้าร้อย
ปลาร้าบองค่ะ
สี่สิบเจ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ ท่านผู้ชมก็มาเยี่ยมชมบูธแต่ละตำบลได้เลยเนี่ยมีของทุกอย่างอันนี้ก็มีขนมจีนมีมะกอกมีมันมันแซงมั้ง
ใช่ค่ะ
มันแซงเนาะซึ่ง ไม่ได้หากินได้ง่ายๆเนาะครับเนาะ ขออนุญาตถ่ายรูปนะครับมาจากตำบลพลครกหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะตำบลบะ
ตำบลบะเนาะอุ้ยตำบลบะของดีเยอะแยะเลยมีทั้งมันแซง
ของที่ปลูกเองในสวน
อ๋อในสวนเลยเนาะ
ขอกราบขอบพระคุณนะคะชุดปกติขาวผู้อัญเชิญถ้วยพระราชทานนะคะ
ครับ สามารถมาชมมาซื้อได้เลยอุดหนุนได้เลยเนาะครับเนาะ
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ
ขอบคุณมากกันหมดเลยเนี่ยโอ้ยการันตี
ยังที่พักรับรองขอเรียนเชิญค่ะ
นี่ก็กล้วยน้ำว้า อืม สุดยอดเลยได้ชมบรรยากาศรวมๆกัน
เป็นลมแล้วยังครับ ช่างภาพครับ
โอ้ ท่านผู้ชมหอมมากมายเลยเนี่ยผลิตภัณฑ์ผลิตภัณฑ์เนี่ยครับ
สำหรับขบวนที่เดินทางมาถึงนะครับก็ถือว่าเป็นขบวนเกียรติยศนะครับเป็นขบวนอัญเชิญถ้วยรางวัลพระราชทาน
โอ้ ครับนี่ไงครับ มา เยี่ยมมา ชมได้เลยครับ
ซึ่งก็ได้ประกอบพิธีในการอัญเชิญถ้วยพระราชทาน
เนี่ยดูสิ ผ้าไหมของดีของสุรินทร์
ประดิษฐานณเวทีกลางการประเพณีแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานจังหวัดสุรินทร์ประจำปีงบประมาณ
นะครับเป็น
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับขอบพระคุณ
ผลิตภัณฑ์ประจำถิ่น
ข้าราชการชุดปกติขาวทุกๆท่านนะครับหัวหน้าส่วนราชการที่ให้เกียรติร่วมพิธีในวันนี้ครับ
มีผ้าไหม สวยงามทีเดียว ท่านผู้ชม ให้ชมบรรยากาศ รอบๆนะครับบริเวณงานมีบูธสินค้า
และตอนนี้ครับขบวน แห่วิถีชีวิตชุมชนคนลุ่มน้ำมูลนะครับก็ได้เคลื่อนขบวนผ่านยังสะพานลำน้ำมูลอำเภอท่าตูมของเรานะครับโดยจะเคลื่อนเข้าสู่บริเวณพิธีแห่งนี้ตามลำดับนะครับซึ่งก็ขอ
ผ้าไหม ผ้าไหมแท้ๆของ
เชิญทุกท่านนะครับร่วมให้กำลังใจกับขบวนที่กำลังเดินทางเข้ามาด้วยนะครับ
สุรินทร์ท่านผู้ชม กลุ่มทอผ้าไหมบ้านขวาวบ้าน
ซึ่งพิธีในลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นการตั้งขบวนแถวนะคะของเหล่านางรำนะคะที่จะร่วมแสดงในพิธีเปิดนะคะ
บ้านบัวขาวตำบลทุ่งกุลา
ซึ่ ในช่วงนี้นะคะก็ถ้านางรำได้เดินทางมาถึงยังบริเวณพิธีแล้วนะคะก็
อันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ ชุมชนท้องถิ่นหมู่บ้านช้างกระโพท่านผู้ชมก็
อยากจะขออนุญาตนะคะให้นางรำทุกท่านนะคะได้
นำสินค้ามาแสดง ด้วยเช่นเดียวกัน มีผลิตภัณฑ์
ได้จัดจัดขบวนแถวไว้รอเลยนะคะแล้วก็ใน
ทำมาจากงาช้าง หลากหลายผลิตภัณฑ์
ขณะนี้นะคะทั้งขบวนของ
มีเยอะมีทองมีแหวนมี
รอด
สกัดมาจาก
นะคะ และก็ขบวนตุงนะคะ เดี๋ยวจะมีพี่ๆสตาฟนะคะได้ไปแจ้งนะคะวิธีการนั่งพักก่อนนะคะ
งาช้างท่านผู้ชมผลิตภัณฑ์มา ทำจากงาช้าง ของตำบลกระโพนั่นเอง
เพราะว่าช่วงพิธีหลังจากนี้ก็จะเป็นการร่วมรับชมนะคะ
สวยงามทีเดียว
การแสดงพิธีเปิดจากนางรำนะคะ
ขบวนก็กำลัง มาแล้วท่านผู้ชม ค่อยๆเข้ามา